มาช้าแต่เข้าตลอด สวัสดีครับคุณผู้ชม ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็กดติดตามนะฮะคำว่าติดตามด้านขวามือใช้นิ้วจิ้มลงไปหายเป็นสีแดง จากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้ขึ้น แล้วก็กดแชร์นะฮะ แชร์ไปทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะคุณผู้ชมนะครับ ถ้าแชร์นะครับไปทุกแพลตฟอร์มนะครับ คลิปวิดีโอนะฮะของหนูนะฮะไม่มีการนะครับ เก็บนะครับค่ากาแฟหรืออะไรต่างๆนะครับนำมาแบ่งปันให้ฟรีๆเลยนะฮะคุณผู้ชม เมื่อกดแชร์แล้วนะฮะจากนั้นก็กดรูปกระดิ่ง เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะฮะเพื่อจะไม่พลาด คลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะฮะหนูก็จะนำนะฮะคลิปวิดีโอมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวผมจะนำนะครับข่าวสารนะครับแว่วๆออกมานะฮะคุณผู้ชม ว่านะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจะมีการเพิ่มรางวัล เข้ามานะฮะ ในส่วนของเป็นตัวเลข2ตัวและ3ตัวนะครับก็ติดตาม ช่องไว้นะครับเดี๋ยวมีข่าวนะครับ ผมจะนำนะครับรีบมาแจ้งทุกท่านทันทีเลยนะคุณผู้ชม ผลงานนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ตามนะครับหน้าคลิปของผมนะครับตัวเลขก็คือ นะครับที่ ผลฉลากนะครับตัว ด้านหลังท้ายนะฮะก็คือ147นะครับ ผลฉลากนะครับจากการทำคลิปนะครับของผมก็คือ411นะครับแล้ว1กับ7นะครับมันก็คล้ายกันนะฮะคุณผู้ชมถ้าเรามีดวง เราก็จะนะครับ ได้นะฮะ เอาละครับมาดูในส่วนของนะครับหน้าปกฉลากใน งวดวันที่1มีนาคมนะฮะพ.ศ. 2566 กันบ้างนะครับหน้าปกฉลากนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะ แปลนะครับจากภาพโดยตรงนะฮะเดี๋ยว ในคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวจะพาไปเจาะลึกนะฮะเกี่ยวกับหน้าปกฉลากกันเลยนะฮะ หน้าปกฉลากนะครับของวันที่ 1 มีนา 2566 นะฮะ ก็จะไปเกี่ยวข้องกับนะครับบ้านนะครับท้องตุ่มใหญ่นะฮะจังหวัดชุมพรนะฮะ จังหวัดชุมพรนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ทางภาคใต้นะฮะคุณผู้ชม ที่ติดทะเลนะครับเรามีสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะสวยงามนะครับ มีโอกาสสักครั้งหนึ่งนะครับก็แวะไปที่นั่นนะคุณผู้ชม ไป ให้รางวัลชีวิตนะครับแล้วก็ไปอุดหนุนนะครับสินค้าชุมชนนะครับ ขนาดเล็กๆนะฮะหรือ SME นะครับเพื่อให้ สร้างรากฐานเศรษฐกิจนะครับให้ประเทศเรานะฮะเข้มแข็งกันต่อไปนะฮะคุณผู้ชม ก็สนับสนุนนะครับ เศรษฐกิจเล็กๆนะฮะ จะดีที่สุดนะครับแล้วก็จะสร้างเศรษฐกิจนะครับให้ประเทศเราเข้มแข็งนะฮะ เอาละฮะก่อนอื่นก่อนจะไปนะครับวิเคราะห์พร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูผลงานงวดที่ผ่านมากันก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับนะครับผลงานงวดที่ผ่านมานะคุณผู้ชมจากการแปล จากภาพนะฮะที่ผมได้นะครับ จับองค์ประกอบของภาพมานะฮะ ที่เห็นนะครับพี่ผู้ชายก็มีอยู่หนึ่งท่านนะครับก็ได้จับเป็นตัวเลขที่4มานะฮะแล้วก็มี พี่ผู้หญิงนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับก็คือ1นั่นเองนะฮะคุณผู้ชม ก็ถือว่านะครับมีตัวเลขไปวิ่งเข้านะครับในส่วนของรางวัลที่1เลยนะคุณผู้ชม ย้ำว่าวิ่งเข้านะครับ แล้วก็อีกนะครับ4ตัวนะครับก็ขึ้นอยู่กับการจับนะครับตัวเลขเข้ามานั่นเองนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผลฉลากในงวดวันที่นะฮะ16นะครับกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 นะฮะ ก่อนที่จะไปนะครับการแปลปกฉลากกันต่อนะฮะ ผลฉลากนะครับในงวดวันที่นะครับ16 กุมภาพันธ์นะฮะ พ.ศ. 2066 นะฮะรางวัลละ6ล้านบาทนะครับก็ได้แก่หมายเลขดังนี้นะฮะ ก็คือหมายเลข5นะฮะแล้วก็90417ต่อมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของรางวัลเลขท้าย2ตัวนะฮะ รางวัลละ 2,000 บาทก็ได้แก่หมายเลข8นะครับแล้วก็0นะฮะผู้ชม80นะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของรางวัลเลขหน้า3ตัวนะฮะ รางวัลละ 4,000 บาทนะฮะมีอยู่ด้วยกันนะฮะคุณผู้ชม อยู่ด้วยกันนะครับทั้งหมด มี2ครั้งนะฮะครั้งที่1ก็คือหมายเลขดังนี้ก็คือนะฮะ664นะครับแล้วก็195ต่อมานะฮะก็จะเป็นรางวัลเลขท้าย3ตัวนะฮะ รางวัลละ 4,000 บาทเหมือนกันนะฮะผู้ชมก็จะมีด้วยกัน2รางวัลนะฮะ ครั้งที่1นะฮะได้แก่หมายเลข523แล้วก็ครั้งที่2ก็คือ377นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชม ขออนุญาตนะฮะเซตอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะฮะ แบบเรียวๆกันไปเลยนะฮะ แปลปกสลากงวด16ขออภัยครับ วันที่1นะฮะ มีนาคมนะฮะ 2566 จากภาพนะครับที่ผมไปดูไปเบื้องต้นนะครับก็จะมีในส่วนของนะฮะ เป็นนะฮะภาพประกอบในส่วนของ ม้าน้ำนะฮะคุณผู้ชม ม้าน้ำนะฮะ ก็มีอยู่ด้วยกันนะครับเหมือนกับ แม่และ นะครับ เหมือนกับแม่นะครับแล้วก็ลูกนะฮะ ม้าน้ำนะครับ ที่เห็นเด่นชัดเลยนะครับก็คือมีอยู่ด้วยกัน2อันนี้นะครับขอเรียกเป็นตัวนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับที่เด่นชัดก็มีท้องทะเลนะฮะ ท้องทะเลนะครับ ก็ ทะเลก็คือ5นั่นเองนะฮะ ก็จับคู่นะผู้ชมก็2ตัวนี้นะครับก็จับคู่เป็น2 5แล้วก็5 2เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ